สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนาพรแจ่มจันทร์ รหัส 64164620103 ค่ะ สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร 4 ปีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวงจรวัดความสะอาดของน้ำค่ะ วงจรวัดความสะอาดของน้ำเป็นวงจรที่ใช้ในการทดสอบความสะอาดน้ำเบื้องต้น ทำให้เราสามารถประเมินผลในเบื้องต้นได้ว่าน้ำสะอาดหรือไม่ วงจรนี้ใช้แบตเตอรี่ 9 โวลต์ จึงเหมาะที่จะนำไปใช้ยังสถานที่ต่างๆ องค์ประกอบของวงจรวัดความสะอาดของน้ำ ตัวต้านทาน 31 ตัว แบ่งออกเป็น 1K 2 ตัว 10K 8 ตัว 100K 1 ตัว 1M 9 ตัว 20K 2 ตัว 5K 8 ตัว 3K 1 ตัว คาปาซิเตอร์ ขนาด 33 ไมโครฟารัด 2 ตัว เซนเซอร์ไดโอดขนาด 5.1 โวลต์ 1 ตัว IC 2 ตัว ขนาด LM39 หลอดไฟ LED จำนวน 8 ตัว แบ่งออกเป็นสีแดง 3 ตัว สีเหลือง 2 ตัว สีเขียว 3 ตัวค่ะ มาดูหน้าที่ขององค์ประกอบกันค่ะ ตัวต้านทานทำหน้าที่ลดการไหลของกระแส และในเวลาเดียวกันก็ทำหน้าที่ลดระดับแรงดันไฟฟ้าภายในวงจร ทั่วไปอาจเป็นแบบแค่ความต้านทานคงที่หรือค่าความต้านทานแปรได้ ตัวเก็บประจุหรือคาปาซิเตอร์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งทำหน้าที่เก็บพลังในรูปสนามไฟฟ้าที่สร้างขึ้นระหว่างคู่ฉนวน โดยมีค่าประจุไฟฟ้าเท่ากัน ไดโอดเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สารกึ่งตัวนำ มีสองขั้วคือขั้ว P และขั้ว N ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมทิศทางไหลของประจุไฟฟ้า ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านในทิศทางเดียวกัน LED เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำพวกสารกึ่งตัวนำที่สามารถเปล่งแสงออกมาเมื่อเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าที่ตัวมันโดยปกติ หลอดชนิดนี้สามารถเปล่งแสงได้เมื่อจ่ายแรงดันไฟตรงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และประสิทธิภาพในการให้แสงก็ยังดีกว่าหลอดไฟขนาดเล็กๆ IC เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นำเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดต่างๆ ได้แก่ตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ ไดโอด ทรานซิสเตอร์ ส่วนประกอบต่างๆ ได้แก่ตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ ไดโอด ทรานซิสเตอร์ ส่วนประกอบต่างๆ ของวงจรมาต่อรวมกันโดยการย่อส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวให้มีขนาดเล็กลง มาดูการทดลองกันค่ะ
นะครับ เมื่อเราจ่ายแรงดันไฟ 9 โวลต์เข้าไปนะครับ หลอดไฟสีแดงนี้จะแสดงการทำงานขึ้นนะครับ การทดลองนะครับ เมื่อเราเอาปลายเนี่ยจุ่มไปที่น้ำนะครับ อันแรก เป็นน้ำกรองจากที่บ้านนะครับ จะพบว่าไฟขึ้น1ดวง แสดงว่าน้ำกรอง มีความบริสุทธิ์มากครับ ต่อไปเป็นน้ำประปานะครับ เมื่อเราจุ่มเข้าไปจะพบว่า ไฟแสดง3ดวงนะครับ แสดงว่าน้ำประปามีความบริสุทธิ์น้อยครับ ส่วนต่อไปเป็นน้ำฝนนะครับ เมื่อเราจุ่มเข้าไป จะเห็นว่าไฟขึ้น2ดวง ก็ถือว่าน้ำฝนก็มีความบริสุทธิ์น้อยอยู่ดีครับ ต่อไปเป็นน้ำบ่อนะครับ น้ำบ่อจะขึ้น3ดวงนะครับ ก็ถือว่าน้ำบ่อมีความบริสุทธิ์น้อยอยู่ครับ อันสุดท้ายนะครับ เป็นน้ำกรองที่หอพักนะครับ จะพบว่า ขึ้น1ดวงนะครับ ถือว่าน้ำมีความบริสุทธิ์มากนะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวงจรวัดความสะอาดของน้ำค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ